เพิ่งเข้าใจว่าครอบครัวไทยนี่เป็นครอบครัวขยายใหญ่โตขนาดนี้
อันนี้ไงคำจำกัดความมันง่ายดีนะ
ใช่
คือ
อาจารย์คะแล้วเวลานี้เราไปไหนเราถ้าไม่คุ้นเคยกันไม่รู้จักกันเรายกย่องให้เกียรติเขาว่าเป็นพี่ตลอด
เนี่ยมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะ
พี่คุณลุงคุณป้า
บางคนเขาไม่รับนะ
คุณอา
บางคนเขาไม่รับนะ
บางคนเขาถือ
เอาถือ
ตกลงถือหรือไม่รับ
ก็บางคนคือไม่ถือก็กับไม่รับก็เหมือนกันแหละไม่ถือคือโยนทิ้งไปไงเพราะ
เออถือ อืม
ไม่รับมาก็โยนทิ้งใช่ไหม
ถือ อืมใช่
แล้วต้องคือบางคนไปเรียกเขาพี่บางคนว่าเอาแล้วผมเป็นญาติอะไรกับคุณคุณไปเรียกผมพี่
อืมผมไม่ได้เป็นญาติคุณนะ
บางคนเราคิดว่าเราสุภาพนะ
เออ
คือไอ้ความ
พี่คะพี่อย่างเงี้ย
เป็นครอบครัวของไทยเราเนี่ยอย่างที่เราคุยกันเนี่ยมันเป็นครอบครัวขยายพี่แอร์ครอบครัวขยายไหมถึงตระกูลเนี้ย
อือฮึ ขยายสิ คุณพ่อคุณแม่
เออ
แล้วก็มีพี่น้องสี่คน
เอาที่เหนือกว่าคุณพ่อคุณแม่
ก็ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
อันนี้ไง เราจะไล่ที่บอกว่า10 ชั่วคนเนี่ยนะเราสามารถจะพอไล่ได้ไหม
ฮะ 10ใช่เหรอพี่ได้ยินแค่ 7ชั่วโคตร
เขาเรียกอะไรเขา เรียกว่าไล่สาแหรก
อ๋อใช่ไล่สะแรก
ใช่ไหมฮะ
ไล่กันขึ้นไป
เออ
แล้วไล่ลงมาอีกเขยมีสะใภ้
มีเขยมีสะใภ้อีกคือใครมาแต่งงานด้วยก็จับผูกเข้ามาอยู่ด้วยกันหมดถูกไหมฮะ
จับปลูกเป็นต้นไม้ร่มโพใหญ่งานี่คือของไทยล่ะ
ของเราจะมีใช่ว่าลูกเขยลูกสะใภ้ถูกไหม
ถ้ามาแต่งกับลูกชายเราเขาก็เป็นลูกสะใภ้ถ้ามาแต่งกับลูกสาวเราเขาก็เป็นลูกเขย
เดี๋ยวผมจะถามพี่หน่อยเพราะในทอล์กโชว์ผมก็สงสัยมานานแล้วมันบอกมันรู้เหมือนขมิ้นมันไม่ตรงกันระหว่างอะไรพ่อแม่ผัวกับลูกสะใภ้
เออว่า ฮะ
มันจริงไหมมันไม่ค่อยเข้ากัน
โอ้โหมันแทบจะทุกบ้านนะ จริง
เหรอ
แล้วก็ตั้งแต่โบราณยันอนาคต
เหรอ
มันน่าจะ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยใน
หนึ่งความเป็นผู้หญิงด้วยกันสอง
มันจะยอมมาแย่งลูกชายเราไปเหรอ
เรารักคนคนเดียวกัน
โอ้
เพราะฉะนั้นน้ำหนักก็คือใครมาก่อน
โอ้
แล้ว ใครมาแก่ <laughs> ใครมาสาว อะไรอย่างนี้
โอ้อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่มันต้องมีน้ำหนักที่เอียง
โอ
แต่คนที่เกิด้ก่อนเนี่ยที่เรียกว่าบุพการีเนี่ยคือผู้เกิดก่อนเนี่ยนะ
เออ เออเออเออ
ต้องมีคุณไง
เออ
เราเห็นมาก่อนมีประสบการณ์ก่อน สะใภ้หรือเขยมาทีหลังเนี่ยเราต่างหากที่เป็นคนที่จะต้องเจรไนตัวเอง
อืม
ขัดเกลาเจรไนเจียนตัวเองให้มันลงล็อกลงเรือนสวยๆงามๆไม่ใช่ไปร้อของใหม่มาแล้วก็คอยเฉาะเขาคอยจี้เขาคอยตำเขาไม่ใช่คนกลางจะไม่มีความสุข
โอ เออ เออ เออ
เพราะนั้นคนเกิดก่อนค่ะมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบหนัก
แล้วทีนี้ครอบครัวไทยเราเนี่ยถ้าบอกมาเป็นสะใภ้แล้วจะไม่มายุ่งกับบ้านนี้ก็ไม่ได้ถูกไหม
บ้านอาจารย์นี่เวลาแต่งนี่สะใภ้เข้าบ้านแล้วพ่อแม่เป็นไง
ไม่เราไม่ได้เข้าบ้านพ่อแม่เพราะเราแยกออกมาแล้ว
เพื่อตัดปัญหาใช
มันก็ตัดปัญหาไปบางคนเนี่ย่ต้องเข้าไปอยู่ในบ้านในรั้วเดียวกันนะวุ่นวายถูกไหมฮะ
จริงอันนี้จริงแต่ว่าพ่อตา
ใช่ไหมฮะ
กับลูกเขยไม่เห็นมันมีปัญหา
เอามันคุยกันรู้เรื่อง
เออเป็นผู้ชายกับผู้ชายด้วยกัน
มารสนิยมเดียวกันก็บอกมันเคยมีไงพ่อตากับลูกเขยก็นั่งกินกันแล้วบางทีดื่มเหล้ากัน
แล้วก็คุยถึงเรื่องผู้หญิงคนเดียวกันอ้าวเออหรือเปล่า
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันก็คุยเล่นเล่นสนุกกันนะ
อ๋อ
แล้วเขาบอกมันมีเรื่องเล่าไงเขาบอกไอ้พ่อตาก็คุยกับลูกเขยไอ้ลูกเขยมันแสนรู้ไง
อ่า อ่า
มันก็รู้ทุกเรื่องมันก็สั่งไอ้ ปลาดุกมา
อ๋อปลาดุกปลาดุกฟู
เออปลาดุกย่างปลาดุกย่างมา
เอาปลาดุกย่าง
พอถึงปั๊บไอ้ลูกเขยมันก็บอกพ่อว่าเดี๋ยวผมจัดการก่อนเลยนะ
อืม
มันก็แกะเอาหนังปลาดุกเนี่ยนะ
อืม
มากินซะก่อนเลย
อ้าวเอาเนื้อให้พ่อไง
เอาเนื้อก็พ่อกินไปเนื้อมันแย่ๆมันก็หัวเราะ <laughs> นึกในใจนะ
อืม
มันเสร็จเรา
ได้ทีละ
ที่ไหนได้ปรากฏได้กินเนื้อปรากฏของอร่อยสุดคือ หนังมันปลาดุกอะ
เหรอ
หนังมันไง
อ๋อพี่ไม่ทานปลาดุกก็เลยไม่รู้
หนังปลาดุกมันจะอร่อยเออหนังปลาดุกมันจะอร่อย
อ๋อ
อันนี้ก็เราไอ้พอตาเขาเลือกเสียท่าลูกเขย
เอาจ้ะ
ใช่ไหมประเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอามันต้มมา มาถึงปั๊บ
มันต้มมัน
เออมันต้มมันเผาเนี่ยนะมานะ
อ๋อโอเค
ปรากฏว่าพ่อตาว่ากูเอาก่อนเลยแกลอกเปลือกมันก่อนเลย
กินเปลือกกินหมดเลยอือฮึ
ลูกเขยว่าผมยอมกินเนื้อก็ได้ก็ว่านะ
เออ
สรุปก็เสียท่าพ่อตาตลอดนะ
เสียท่าลูกเขย
เออโทษเสียท่าลูกเขยตลอดถูกไหมฮะ
เออฮะ
แม่มันจะยังไงมันก็คุยด้วยกันได้เขาว่านะมันยังไงก็คุยด้วยกันได้แล้วมันหัวอกเดียวกันนะ
เออ อ๋อ
คือข้อสำคัญคือพ่อตากับลูกเขยมักจะเข้ากันด้วยมีตัวกลางอะไรสักอย่าง
เขาเรียกกับแกล้ม
เออ
แต่แม่ผัวกับลูกสะใภ้เนี่ยมันไม่มีตัวเชื่อมไง
ไม่ค่อยขมิ้นกับปูนนะมันไม่เข้ากันนะ
มันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เลยหายากที่แต่ละบ้านปั๊บแต่งสะใภ้เข้าไปแล้วแม่
เออ
สามีรักมากรักจนรักมากกว่าลูกตัวเองน้อยค่ะน้อยโอ้ยนั่นโชคดี
ใช่ไหม น้อยนะน้อยนะน้อย ทีนี้มัน
อย่างดีก็ต่างคนต่างอยู่เฉยๆไม่กระทบกระทั่งกัน
เออ เออ
มีอะไรก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันมีน้ำใจต่อกันจบ
เออ
เรื่องเล็กไม่ต้องขยายเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ก็ให้มันจบ
ใช่ นี่ไงมันต้องให้เข้าใจ
ลงเร็ว
แต่เขาบอกว่าอย่างแล้วผมเคยสนใจฝรั่งไงว่าแล้วฝรั่งมันมีเขยมีสะใภ้เหมือนเราไหม
มี son in law
เออ เออนี่ไงเขาก็ใช้ทุกอย่างมันอย่างนี้หมดใช่ไหม
daughter in law in law หมด
อย่างเช่น father in law
ใช่
คืออะไร
พ่อที่ไปแต่งงานกับแม่ที่ไม่ใช่พ่อตัว father in law
father in law ก็คือพ่อตาพ่อตาแม่ยาย father
อ๋อพ่อตาแม่ยายอ๋อโอ เค father in law ก็ได้
in law นะ mother in law ก็แม่ยายอย่างเงี้ยนะอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วแต่ว่าเราอยู่ฝั่งไหนนะแล้วอะไร
เออ อ่าฮะ
sister in law
sister in law
ก็คือน้องสะใภ้
mother in law
father in law
อืม
แล้วก็มี brother in law
son in law
เอา brother in law ก็เป็นลูกน้องน้องเขยน้องอะไรพวกนี้นะ
ลูกน้องเขยมาทางฝ่ายชาย
son in law ก็คือลูกเขย
ลูกเขย
daughter in law ก็ลูกสะใภ้
เออ
ทีนี้มันก็มีคำถามว่าแล้ว wife อะ
wife
wife คือ wife is the law แปลว่า <laughs> ภรรยาคือกฎหมายทุกอย่างถูกไหมฮะคุมได้ทุกเรื่อง
กฎหมายซะเอง นอกนั้น in law in law in law หมดใต้กฎหมายหมด
นี่ ผมฟังทอล์กโชว์ฝรั่งมันพูดอันนี้ไง
อ่า
มันแสดงว่ามันก็หัวอกเดียวกับเราเหมือนกัน
มีเหมือนกัน
มันก็มีเหมือนกันมันบอก a wife is the law
Wife is the law เพราะนั้นทุกอย่างจบ
ว่าจบเพราะฉะนั้นคุณต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่อยู่ในบ้านนี้
เข้าใจกันง่ายๆอาจารย์ว่าฝรั่งนี่เขากลัวเมียไหม
ก็เนี่ยคือคำถามที่ผมสงสัยมานานพี่แอร์เคยใกล้ชิดกับฝรั่งเนี่ยเขากลัวเมียไหม
ฮะ เขากลัวเมียไหมเขาไม่กลัวแสดงอาการกลัวนะแต่เขาเบื่อหรือรำคาญ
เออ
แล้วเขาก็ไป
เออ
ของเขาแต่เขามีดีอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าเขาไม่ชอบอะไรเขาหันหน้าคุยกัน
เออเขาคุยกันเลยใช่ไหม
เขาคุยกันเลยเขาตกลงเขามอง
ไม่เก็บเอามาเป็นแบบอะไรนะความแค้นความโกรธ
ที่สำคัญเนี่ยเขามองตากันเลยนะเขาคุยแล้วเขามองตากัน
เออ
ถ้าใครไม่มองตากันเขาบอกนี่ดูตาฉัน
เออ
เขาทักเลยนะเขาบอกให้มาดูตาฉันเพราะฉันเนี่ยพูดออกมาจากความจริงใจ
เออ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  เออเออ
และเจตนาอยู่เงี้ยอยู่ที่ตาฉันพอพูดกันด้วยตาสบตามันก็เข้าใจกันแล้วมันก็ลงตัวเขามีอารมณ์น้อยมากนะเขาจะถกเถียงกันด้วยอารมณ์น้อยมากเขาจะถกเถียงกันด้วยเหตุผลต่างๆแล้วก็ชี้แจงในรายละเอียดกันแต่เขามีเวลาที่จะฟังกัน
อืม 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 เออ
ตรงนี้แหละสำคัญเขามีเวลาที่จะฟังกัน
เออแต่ครอบครัวไทยของเราเนี่ยที่เราบอกว่ามันมีเรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็จะเก็บค่อยๆสะสมเอาไว้ถูกไหม
อือฮึ
แล้วจะจดจำกันเป็นแม่นไอ้คนนี้มันชอบอย่างนั้นไอ้คนนี้อย่างนี้ตลอดถูกไหมฮะ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
มันก็เลยกลายเป็นบางทีมันไม่ลงรอยกันเลยนะ
เรื่องเล็กเป็นใหญ่เรื่องใหญ่
เรื่องเล็กเป็นใหญ่เรื่องอะไรต่างๆถูกไหมต่อยอดกันมาหมดเลยถูกไหมฮะ
ยิ่งใหญ่เป็นไฟไหม้เลยอือฮะ อือฮะ
เดี๋ยวเอาไว้
เอาเชื้อเข้าบ้านเนี่ย
ใช่เอาไว้ผมยังมีทอล์กโชว์ต่ออีกนี่มันตอนที่หนึ่งเท่านั้นเองนะ
พรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกจะได้ขยี้ให้ฟังต่อว่าไอ้ครอบครัวไทยที่ว่าใครจะเหมือนเนี่ยนะมันแตกต่างมันมีเอกลักษณ์อะไรยังไง
ฮะ จริงเหรอ
มียังมีเรื่องราวอีกโอ้โหมีเรื่องขยาย
อ๋อแน่สิเพราะว่าตัวเองมีประสบการณ์เนี่ย
ก็มีประสบการณ์กันทั้งนั้นแหละ
ใช่
เดี๋ยวก็มาขยายกัน
แต่อีกช่วงหนึ่งนั้นจะต้องเป็นดราม่าละ
อันนี้เรื่องทันยุคเลยนะ อย่างนี้ ตั้งคนปั่นหุ้นเรื่องวุ่นก็ตามมา
ไอ้ที่มีข่าวเร็วๆเนี่ยนะ
เร็วๆอยู่ๆแล้ว
ปลา
ไม่
กลางมีนาเกือบปลายมีนาฮือฮากันมาก
นั่นแหละนั่นแหละ ไปให้ตำแหน่งอะไรสักอย่างนะเป็นข้าราชการการเมืองเนี่ยนะ
นักปั่นหุ้นมือระดับโลก
ปรากฏว่าเดี๋ยวนี้เขา ข้อมูลมันเช็คง่ายแล้วนี่เป็นข้อมูลชั้นเดียวเลยไม่ต้องไปตรวจสอบอะไรกันเลย
โอ้โห
ชัดๆเจนๆแล้วอยู่ๆไปตั้งขึ้นมาตำแหน่งนี้
เอาอะไรคิดอ่ะ
เดี๋ยวดู